ทุก prompt ที่คุณเขียนเข้าไป โลกกำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช้น้ำ
โมเดลใหญ่ขึ้น ทรงพลังมากขึ้น แล้วโลกก็กำลังบอกเราว่าทุกคนใช้ AI กันเถอะ
โอเค มนุษย์อาจจะ productive ขึ้น แต่ว่าชีวิตของมนุษยชาติอาจจะสั้นลงหรือเปล่า ถ้าเรามองภาพใหญ่กว่านั้นอะปัญหาเรื่องของ climate change อันนึงก็คือการที่มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองแยกขาดออกจากธรรมชาติ จะเป็นยังไงถ้าเราแบบสร้าง agent ที่แบบเป็นสัตว์ของท้องทะเลอย่างเงี้ยแล้วมาเล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับในทะเลบ้าง แล้วเราก็คุยกับมันต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
Quick question though, could you skip that plastic straw next time?
ให้เราฟัง
ปาวานก็ถามเราละครั้งหน้าไม่ใช้ได้ไหมหลอดพลาสติกเนี่ย
เราก็จะบอกว่า no I will use it
ไม่ได้หรอกมันสะดวกสไตล์ใช้หลอดแล้วเดี๋ยวดูว่าปลาวาฬจะตอบว่า
Ah, convenience.
Convenient.
สะดวก
<laughs>
I get it, my friend. But let me tell you, every time I swim past a bottle floating in my icy Arctic waters, it breaks my heart a little more.
โอ
อ๋อ
้ intelligence ที่มัน powerful ที่สุด แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สุดเนี่ย ก็คือ biological intelligence ในหัวเรานะ เพราะเราก็คือกินข้าวใช่ไหม
แล้วเราก็คิดได้ทุกอย่าง
แล้วเราก็คิดได้ทุกอย่าง เราไม่ต้องมี data center เราไม่ต้องมีนิวเคลียร์
เราไม่ต้องใช้น้ำทั้งแม่น้ำ
ไม่ต้องใช้น้ำทั้งแม่น้ำมาหล่อเย็นไอ้ตรงนี้ หรือว่าเราจะต้องสร้างแบบ OI ไม่ใช่ AI สร้าง organic intelligence คือ grow brain ขึ้นมาในห้อง
<laughs>
lab อะไรอย่างเงี้ย แบบ AI organic อะไรอย่างเงี้ย เหมือนผัก organic หรือเปล่า
ให้โลกเราเขียวขึ้นเขียวขึ้นเขียวขึ้นอะไรเงี้ยอะไรให้น้องไปทำให้